อย่าเพิ่งนอนนะแป๊บนึง โอเค
ลีข้าวสารสมนาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกตา
เด็กน้อยตาเหลือกด้วยเหรอ
<laughs> เด็กน้อย
มันไม่เคยได้ยินคำนี้
เด็กน้อยตาเหลือก
อะไรนะ
เด็กน้อยตา
เอาใหม่เอาใหม่นะ ลีลีค่ะ
ลีข้าวข้าวสารสองนาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือก
เด็กน้อยตาเหลือกทำอะไรอ่ะ
เด็กเด็กน้อยตาเหลือกนอนนิ่งๆอยู่ตรงนี้
ใช่ผมเป็นเด็กน้อยตาเหลือก
<laughs>
เด็กน้อยเขาตาไม่เหลือกอ่ะ
เขาจะปิดแล้วตาเขาจะปิดแล้ว
ตาก็จะปิดตาก็จะปิดทำไงดีคะ Wake up
Wake up!
โอ้ยโอ้ยตาโตเลย
ลีลีข้าวสารสองคณาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกข้าวใส่ปี
เด็กน้อยตาเหลือกเขาข้าวใส่
ข้าวใส่ปี
เขาเศร้าใส่ชาม
ฮะ
เขา